โคตรดีอ่ะน้องๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยสวยปะล่ะโคตรสวยไม่ได้สวยธรรมดาบอกเลยบอกโคตรสวยครับน้องๆย้ำนะครับว่าต้องใช้ฟีโรโมนย้ำนะฟีโรโมนนะครับผสมกับ สัตว์ป่ากับสัตว์ป่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่ไข่จะตกพื้นหรือก่อนที่เขาจะตั้งท้องให้ save ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ re-save เรื่อยๆนะครับแล้วรับรองได้ว่าน้องๆจะได้สีนะครับไดโนเสาร์ตัวใหม่แบบ 100% เลยครับน้องๆรับ ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal ก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่การก็จะมาแนะนำเทคนิคการทำไดโนเสาร์ bug สีนั่นเองน้องๆเทคนิคการทำไดโนเสาร์ bug สีนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเทคนิคแบบนี้สำคัญมากเลยนะครับน้องๆน้องเห็นไอ้เจ้าเทอราโนดอนที่บินรอบๆของพี่การอยู่เปล่านี่คือไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่พี่การทำนะครับ bug สีเป็นยังไงครับปีกนี่ออกสีเหลืองๆทองๆนะเป็นไงสีสวยไหม นี่ไงเราสวยปะล่าสวยปะล่าน้องๆบอกเลยว่าสวยมากเลยครับน้องๆเพราะปีกมันเป็นสีทองนะ เป็นไงแล้วก็วันนี้พี่การก็จะมาบอกเทคนิคนะครับการทำสี bug นะครับน้องๆหนึ่งเลยนะครับการที่เราจะทำให้ไดโนเสาร์มีสี bug ได้นะครับขั้นแรกนะครับน้องๆต้องใช้สัตว์ป่าผสมกับสัตว์ป่าเท่านั้นนะคือพี่การทดลองแล้วนะครับเอาลูกไดโนเสาร์ของเราไปผสมกับสัตว์ป่านะครับไม่ bug 100% เลยผสมยังไงก็ไม่ bug ครับน้องๆก็จะได้เป็นสีแค่เหมือนตัวพ่อนะครับกับตัวแม่มันเท่านั้นเองนะครับน้องๆแต่พอพี่การนะครับใช้สัตว์ป่ากับสัตว์ป่าผสมกันปุ๊บ น้องเชื่อไหมว่าไข่2ใบนะครับสามารถ bug ไอ้เจ้าตัวนี้มาเลยนะครับก็คือเจ้าไอ้เทอราโนดอนนะถามว่าพี่การเอาตัวไหนผสมกันก็คือใช้ตัวพ่อของตัวแม่เจ้าตัวสีชมพูนี้นะครับใช้พ่อแม่ของตัวสีชมพูนี้นะครับผสมกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็2รอบครับ ฟักไข่2รอบครับน้องๆได้ bug ปีกสีเหลืองทองตัวนี้มาเลยดูดิโคตรดีอ่ะน้องๆเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยสวยปะล่ะโคตรสวยไม่ได้สวยธรรมดาบอกเลยบอกโคตรสวยครับน้องๆบอกเลยนะครับน้องจำเป็นจะต้องใช้สัตว์ป่ากับสัตว์ป่านะครับมาผสมกันแล้วถ้าน้องได้ลูกสัตว์เป็นสีบัคนะครับน้องก็ต้องผสมให้ได้ถึง2ตัวแล้วน้องถึงจะเอาลูกสัตว์ที่มีสีบัคทั้ง2ตัวนั้นมาผสมเพื่อเอาสีมาผสมกันได้นะครับน้องๆถึงจะมีโอกาสได้เป็นสีอื่นนะย้ำนะครับว่าต้องเป็นสัตว์สปีชีส์เดียวกันก็คือถ้าสัตว์ป่าก็ต้องกับสัตว์ป่าครับถ้าเป็นลูกสัตว์ก็ต้องเอาลูกสัตว์ผสมกับลูกสัตว์นะครับแล้วลูกสัตว์ตัวนั้นต้องมีสีบัคทั้งคู่นะครับถึงจะมีโอกาสได้บัคนะฮะน้องๆบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ง่ายว่ะแต่อันนี้คือเสน่ห์นะครับน้องๆถึงมันจะไม่ง่ายนะครับแต่บอกเลยว่ามันคือเสน่ห์นะครับของเกมนี้เลยนะที่บอกเลยว่าพี่การได้ค้นพบนะครับความสนุกความตื่นเต้นแบบใหม่ก็คือการผสมพันธุ์ให้ได้สิ่งมีชีวิตนะครับหรือว่าสัตว์ใหม่ๆที่เป็นสีที่แบบเป็นสีเฉพาะเลยน้องๆดูสิ สวยปะล่ะคือโคตรสวยอ่ะดูมันดิโคตรสวยโคตรน่ารักคือเนี่ยพี่การจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไว้เลยแหละน้องๆเนี่ยไอ้ตัวบินเนี่ย <laughs> พี่จะเอาไอ้เจ้าลูกเทอราโนดอนเนี่ยไว้เลยนะครับถามว่าเอาไว้ทำไม เพราะพี่การจะผสมพันธุ์อีกครั้งนะครับ ก็คือเอาเทอราโนดอนป่านะครับผสมพันธุ์กันอีกครั้งให้ได้เป็นตัว รอบนี้เราได้ปีกใช่ไหมปีก bug เห็นบ้างน้องๆเป็นสีทองนะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับพี่การก็จะเอาสัตว์ป่ากับสัตว์ป่าเทอราโนดอนนะครับมาผสมกันอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้นะครับพี่การก็จะเอาผสมนะครับสุ่มให้ได้ลำตัวเป็นสี bug ที่เป็นสีไม่เหมือนใครนะครับน้องๆบอกเลยว่าจะต้องออกมาสวยแน่นอนครับน้องๆรับรองได้ฮะก็ดูขนาดเจ้าตัวนี้ดิครับ ยังสวยขนาดนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ยังสวยขนาดนี้พี่บอกเลยน้องๆแล้วถ้าเป็นตัวอื่นมันจะสวยขนาดไหนฮะไอ้ถ้าลำตัวมันบั๊กด้วยอ่ะ <laughs> รับรองว่าโคตรสวยครับน้องๆบอกไว้ก่อนนะครับบางคนอาจจะเอ้ยพี่ทำสีหรือเปล่าบอกเลยใครที่เคยทำสีไดโนเสาร์ฮะทำไม่ได้นะครับแบบนี้ <laughs> สีแบบนี้ทำไม่ได้นะครับบอกก่อนนะฮะน้องๆเพราะมันเป็นบั๊กเฉพาะตัวเท่านั้นนะครับน้องๆไม่สามารถทำได้นะครับสีแบบนี้นะครับน้องๆบอกเลยว่าโคตรดีใจเลยนะที่ทำบั๊กแบบนี้ออกมาได้นะครับแล้วก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับในการทำสีบั๊กหรือว่าทำไดโนเสาร์สปีชีส์ใหม่นะครับให้ออกมานั่นเองไอ้เจ้าสัตว์พวกนี้บอกเลยหาไม่ได้จากธรรมชาตินะครับน้องๆเป็นสปีชีส์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับจากการทำบั๊กของเราเองนะครับน้องๆไม่สามารถทำได้โดยธรรมชาตินะครับน้องๆธรรมชาติไม่มีแน่นอนรับรอง 100% ครับน้องๆดูสีดิพี่การโคตรภาคภูมิใจกับสีของมันเลยโคตรสวยอะน้องๆเป็นไงสวยปะล่ะสวยจริงนะไม่ได้โกหก <laughs> โอเคครับใครอยากได้สัตว์ที่มีสีเฉพาะทางหรือว่าสัตว์สีพิเศษนะครับที่หาไม่ได้โดยทั่วไปนะครับก็สามารถทำได้นะย้ำนะครับว่าต้องใช้ฟีโรโมนย้ำนะฟีโรโมนนะครับผสมกับ สัตว์ป่ากับสัตว์ป่าเท่านั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่ไข่จะตกพื้นหรือก่อนที่เขาจะตั้งท้องให้ save ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ resave เรื่อยๆนะครับแล้วรับรองได้ว่าน้องๆจะได้สีนะครับไดโนเสาร์ตัวใหม่แบบ 100% เลยครับน้องๆรับรองได้ โอเคครับก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ คือโคตรสวยอะดูดิ ถ้าพี่การผสมอีกรอบหนึ่งได้ตัวสีแดงโอ้โหแดงผสมกับปีกเหลืองจะสวยขนาดไหนครับน้องๆดูเถอะ <laughs> ของแท้